พรรคท่านมีแนว้นโยบายอย่างไร
โอ นี่
ให้พื้นที่ภาคตะวันออกเป็น destination ระดับโลกครับโอ้โห
โลกครับโอ้โห ภาคตะวันออกนะครับ
ยอดเยี่ยมเลยครับ และ ผู้ที่จะตอบคำถามนี้
เหลือท่านเดียวแล้วครับ
เหลือท่านเดียวครับ สนธยาคุณปลื้มครับ
ขอบคุณมากครับ
จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวครับมา
ครับในเรื่องนี้เนี่ยเป็นนโยบายของเพื่อไทยเบอร์ 29 อยู่แล้วนะครับเราจะเห็นเลยว่าในเรื่องของการ DEBATE ในแต่ละครั้งหรือว่าการนำเสนอแต่ละครั้งเนี่ยนะครับเราจะนำเสนอในส่วนของเรื่องการที่จะผลักดันให้กับประเทศไทยเนี่ยเป็นเป้าหมายนะครับของการท่องเที่ยวในระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องการจัดประชุมนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเมืองพัทยาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของการท่องเที่ยวเชิงครอบครัว นะครับและในประเทศไทยเนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมด4เกาะทั่วประเทศนะครับที่เป็นอันดับหนึ่งของเกาะที่น่าเที่ยวที่สุดในโลกนะครับแล้วก็อันดับหนึ่งเนี่ยอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เองเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่จะต้องนำเสนอในสิ่งที่เรามีอยู่นะครับภายใต้ยุทธศาสตร์นะครับแล้วก็ทางประเทศเองเนี่ยโดยเฉพาะผู้นำจะต้องออกไปเป็นเซลแมนของประเทศในทุกๆด้านนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะครับและวันก่อนน่าคงได้รับฟังแล้วนะครับว่าในส่วนของแคนดิเดตนายกเราเองเนี่ยนะครับอาสาที่จะเป็นเซลแมนในการที่จะไปนำเสนอประเทศในทุกๆมิติ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะเป็น destination หรือว่าเป็นเป้าหมายหมุดเป้าหมายของการท่องเที่ยวในระดับโลกนะครับในทุกๆเรื่องครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่ใช้เวลาไม่ถึง2 นาที สำหรับหมุดหมายที่จะทำให้เมืองไทยและภาคตะวันออกเป็น destination ระดับโลก และคนที่จะ DEBATE กับคำถามนี้ก็เหลือคนเดียวเช่นเดียวกันครับ
ครับ
นั่นคือคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ครับ
เชิญครับ1 นาทีนะครับ
จาก พลังประชารัฐครับ1 นาทีครับ
สิ่งเรื่องแรกผมคิดก็คงเป็นเรื่องของการส่งเสริมหรือการประชาสัมพันธ์นะครับให้ แหล่งท่องเที่ยวในภาคตะวันออกเป็นที่รู้จัก แล้วก็ไปโปรโมทให้ ใน ระดับต่างประเทศด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นภารกิจสำคัญที่เราต้องช่วยกันทำอยู่แล้ว แล้วก็ที่ในปัจจุบันนี้ก็จะมีการโหวตมีการอะไรต่างๆของในกลุ่มทั้งโซเชียลมีเดียและของแพลตฟอร์ม tourism ต่างๆนะครับซึ่งเราก็ต้องเข้าไปติดตามไปส่งเสริมเพื่อให้ ติดอันดับต้นๆของโลกนะครับแต่ที่สำคัญก็คือ ระบบการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยมันจะมีการ เขาเรียกสร้างเครือข่ายของผู้ประกอบการนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเราควรจะมีแพลตฟอร์มหรือมีระบบกลางที่ทำให้นักท่องเที่ยวไอ้กลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวในภาคตะวันออกเนี่ยจับมือกันและช่วยกันโปรโมทการท่องเที่ยวนะครับเป็นแพ็กเกจที่ดีและที่น่าสนใจทำให้นักท่องเที่ยว มาเที่ยวภาคตะวันออกมากยิ่งขึ้นครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ